Keyword หรือคำสำคัญ ของ การแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองตามแนวทางของพรรคก้าวไกลนั้นมีอยู่หกคำครับ ย้ายหมวด ลดโทษ ยกเว้นความผิด ยกเว้นโทษ ให้เป็นคดีที่ยอมความได้ และจำกัดผู้ร้องทุกข์ กระดุมเม็ดแรกที่กลัดผิดก็คือย้ายหมวดครับ คือย้ายออกจากหมวด ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ อันที่จริงท่านยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเลยนะครับประเด็นนี้สำคัญมากครับ ท่านยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและท่านมาสร้างหมวดใหม่ เฉพาะเรื่ององค์พระมหากษัตริย์เนี่ยจะอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยสามสิบห้าทับห้าถึงมาตราหนึ่งร้อยสามสิบห้าทับเก้า อันนี้มีผลใหญ่หลวงครับ จากความผิด ต่อความมั่นคงของรัฐ กลายมาเป็นความผิดในระนาบ บุคคลธรรมดา แล้วท่านก็เอานำเอาหลัก ของการหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา มาใช้กับพระมหากษัตริย์ ซึ่งมันไม่ใช่หลัก ของ รัฐธรรมนูญตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิบธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมานะครับ ท่าน ท่านนำออกมาแล้วท่านก็เขียนไว้ในนโยบายของท่านเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่า บัญญัติไว้ชัดเจนในกฎหมายเพื่อคุ้มครองกรณีการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตหรือการพูดความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันกับเหตุยกเว้นความผิดและเหตุยกเว้นโทษสำหรับการหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา ท่านนำเอาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับความมั่นคงของรัฐ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับระบอบการปกครอง ของประเทศนี้ ลงมาเปรียบเทียบ กับบุคคลธรรมดา แล้วท่านก็ใช้มาตรฐานเดียวกันไปจับ ท่านดูสิครับว่า ผมจะยกตัวอย่างแต่เพียง บทยกเว้นความผิด ท่านบอกว่าถ้าหากเป็นกระทานการกระทำความผิดโดยสุจริต เพื่อเหตุสามประการเนี่ยถือว่าไม่มีความผิด คือหนึ่ง เพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สองเพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญ และสามเพื่อประโยชน์สาธารณะ กว้างเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกเลยครับ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้าการแก้ไขตามแนวทางของท่านสำเร็จ ต่อไป การหมิ่นประมาท การดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ หากกระทำโดยสุจริต เพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่เป็นความผิด ต่อไป การหมิ่นประมาทการดูหมิ่นการแสดงอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ เพื่อ ประโยชน์สาธารณะ โดยสุจริต ไม่เป็นความผิด ที่ผมตัดให้สั้นนะครับ และท่านยังมีบทยกเว้น โทษ ก็คือหากพิสูจน์ได้ว่าเรื่องที่ทำไปนั้นเป็นความจริง ยกเว้นห้ามพิสูจน์ในสองกรณี ก็ถือว่าไม่ต้องรับโทษ นอกจากนั้นการกำหนดให้เป็นคดีที่ยอมความได้การจำกัดผู้ร้องทุกข์ก็ยังเป็นประเด็นปมปัญหาที่มีความละเอียดอ่อนที่ คนไทย ส่วนใหญ่ ในรุ่นผม รุ่นอายุมากกว่าผม หรือรุ่นต่ำลงมา ไม่เคยพบเคยเห็น หลักการเช่นนี้มาก่อน ท่านประธานครับ ร่างแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือข้อเสนอในการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ของพรรคก้าวไกล ยังไม่ได้จำกัดอยู่แค่ การกระทบ สถานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์เท่านั้นนี่ถือเป็นก้อนแรก ของการแก้ไขแนวนี้ ก้อนต่อมาที่ใหญ่พอๆกันก็คือ ในเมื่อกระดุมเม็ดแรกเนี่ย ท่านนำองค์พระมหากษัตริย์ลงมา เปรียบเทียบกับ บุคคลทั่วไปในสังคม แล้วท่านลดโทษ ของการละเมิดพระมหากษัตริย์ลงมาต่ำมากครับ จำคุกไม่เกินหนึ่งปี ปรับไม่เกินเท่าไหร่สามแสนบาท พระราชินีพระราชทายาทจำคุกไม่เกินหกเดือน ปรับเท่าไหร่ ไม่เกินสองแสนบาท ท่านประธานครับเมื่อลดบุคคลที่มีสถานะทางสังคมสูงลงมาต่ำขนาดนี้เนี่ย ท่านก็มีความจำเป็นที่จะต้องปรับลดโทษ บุคคลในสังคมทุกระดับลงไป ทั้งประมุขของรัฐต่างประเทศผู้แทนของรัฐต่างประเทศและที่สำคัญในประเทศไทยนะครับ เจ้าพนักงาน ที่กระทำการตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมาย ใครหมิ่นประมาทมีแค่โทษปรับ ศาล ซึ่งกำลังพิจารณาคดี ศาลหรือผู้พิพากษา ซึ่งกำลังพิพากษาคดี ถูกดูหมิ่นถูกหมิ่นประมาท ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ไม่มีโทษ จำคุก ตัวเลข ผมอาจจะไม่เป๊ะๆนักนะครับท่านประธาน เข้าใจว่าโทษปรับกรณีศาลนั้นเนี่ยจะสูงถึงหลักแสน แต่ก็เป็นโทษขั้นสูง ไม่มีการกำหนดโทษปรับขั้นต่ำไว้ สุดท้ายเมื่อลงมาถึงบุคคลธรรมดาครับท่านประธาน เหลือแค่โทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ผมอาจจะมองโลกในแง่ที่ไม่ดีนักนะครับว่า ภาพรวมของสังคมพาราดรภาพ ที่จะเกิดขึ้น หากมีการแก้ไข มาตราหนึ่งร้อยสิบสองตามนี้ซึ่งมีสองก้อน ก้อนพระมหากษัตริย์ กับก้อนบุคคลอื่นเนี่ย ลดโทษลงมาขนาดนี้ ซึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับ ในโลกยุคโซเชียลมีเดียก็เป็นโลกที่ดีครับ การสื่อสารถึงกัน แต่การประนามหยามเหยียด การใส่ร้ายการวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่เป็นธรรม ก็เกิดขึ้นอย่างชนิดเสียผู้เสียคน กระผมเคยเจอมาแล้วครับ ครอบครัวของกระผมเคยเจอมาแล้ว เพียงเพราะผม อภิปรายในที่ประชุมแห่งนี้ แล้วถูกสื่อนำไปลง ก็มีคนนำไป เปรียบเทียบ แล้วก็ประนาม บุตรของกระผม เขียนให้กำลังใจผม ปรากฏว่า โดนใช้สิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเสียผู้เสียคน หลายๆคนเคยเจอมาแล้วครับ สังคมใหม่ ที่ท่านกำลังจะสร้างขึ้นตามแนวทางนี้มันคืออะไรครับ ท่านคิดดีแล้วเหรอครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมไม่อาจจะเห็นด้วยกับภาพรวม ของแนวทางการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของพรรคก้าวไกลได้ ผมจึงเห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งครับ ท่านประธานครับสำคัญยังไงครับ การแก้ไขครั้งนี้เนี่ยมันมีลักษณะสำคัญ สามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง เป็นการแก้ไขที่จะเป็นการกระทบต่อการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์อันนี้ผมได้พูดไปโดยสังเขปแล้ว ประการที่สอง เสมือนครับ เสมือนเป็นการแก้รัฐธรรมนูญทางประตูหลัง เป็นการแก้รัฐธรรมนูญบทคุ้มครองการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ทางประตูหลัง คือท่านไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญครับ แต่ถ้าแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยรัฐธรรมนูญมาตราหกเนี่ยมันถูกกระทบ แล้วก็ลดระดับการคุ้มครององค์พระมหากษัตริย์ลงไปทันที ประการที่สาม อันนี้ก็สำคัญมากเช่นกันครับ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ผมดูแนวทางของท่าน แล้วดูร่างพระบัญญัติที่ท่านเสนอต่อ สภาผู้แทนราษฎรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ผมก็ขออนุญาตพูดว่า นี่เสมือนเป็นการนิรโทษกรรมผู้ต้องหาจำเลยและนักโทษคดีทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองโดยปริยายทั้งหมด หรือจะพูดว่า เป็นการนิรโทษผู้กระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองทางประตูหลังก็ได้ เพราะอะไรครับเพราะในร่างที่ท่านเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร นั้น ไม่มีบทเฉพาะกาล ให้มีผลบังคับใช้ได้ทันที นับจากวัน ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ท่านประธานครับ ท่านก็อาจจะบอกแหละ แล้วหลายท่านที่พูดคุยกับผมก็บอกว่า ไม่ใช่เฉพาะ พรรคการเมืองของท่านเท่านั้นนะครับที่พยายามชี้แจงกับกระผมซึ่งผมรับฟังโดยตลอดนะครับแล้วก็ด้วยความเคารพในความคิดเห็นที่แตกต่าง สมาชิกวุฒิสภาบางท่านก็ได้พูดคุยว่า เราเห็นตรงกัน แต่ เรื่องการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันอีกยาวไกล